สวัสดีค่ะพี่น้อง
ด่าไปเลยพุ่นน่ะเสียงเลื่อยอั่น
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เขาเจ้าตัดฟืนมาใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว
ซื้อร้านหยังก่อน
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
โชคชัย
โชคชัย ผู้ใดซื้อโชคชัย
ชื่อบ้านข่อย
ฮะ
ซื้อบ้าน
ชื่อบ้าน
เอาติบัน
หมู่บ้านนี่บ่
แม่นหมู่บ้าน
เอาติบ่ขอยนึกว่าซื้ออันซื้อจริงเจ้า
บ่
นึกว่าเพชรน้ำหมากโชคชัยจังซี่
ป๊าดอลังการโพดชื่อโชคชัย
พี่น้องเอ้ยมีทุกอย่างร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นน่ะ
อืม
มีทุกเส้นแต่ว่า
มีทุกเส้นแต่
ไม่มีเส้นเล็ก
แต่ไม่มีเส้นเล็ก ไม่มีเส้นใหญ่
ไม่มีเส้นหมี่เส้นใหญ่ไม่มีวุ้นเส้นไม่มีเส้นมาม่าก็ไม่มี
ไม่มี ไม่มีแต่มีทุกเส้นนะ
ผักกับบ่มี
ไม่มี
เออ
แต่มีทุกเส้นนะ
หมูกับเบิด
หมดแล้ว
ลูกชิ้นกับเบิด
มีทุกอย่าง
ถั่วงอกกับบ่มี
แมน
ผักบุ้งกับบ่ยั่ง
แมน
คือบ่ปิดไปโลดร้านน่ะนะ
บ่เปิดไว้
ถามเอาใดกับบ่มีจักอย่าง
เปิดไว้ถ้าถ่ายคอนเทนต์
เออไปแต่ไทยคอนเทนต์
เปิดไว้ถ่ายคอนเทนต์ติ
แซ่บสมมันซาสมลืออยู่เห็นว่าก็ได้
แมนบ่
อืมมีสูตรพิเศษติ
ฮะ
เจ้ามีสูตรพิเศษติน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเจ้า
ก็มีแหละเนาะ มีแหละเนาะ
บอกบ่ได้บ่
หมอละโต
มันหยังล่ะ โอ้ย
น้ำซุปกระดูกอันนั้นบ่
เออ
ไก่
ไก่
ไก่จังใดก็คือสั่งก๋วยเตี๋ยวหมูอยู่หนึ่ง
ไก่พันธุ์
ไก่พันธุ์
ไก่คือเป็น คือเป็นตีนจุ่มๆ
ไก่ย่วง
บ่ มันคือเป็นตีนจุ่มๆจั่งซี้
อ่าคนเอ้ย
ไก่ย่วง
พิกัดร้านเจ้าอยู่ไสนี่
อยู่หลังเทศบาลขามเรียง
เออ
ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย
ขายหยังแหน่
ก๋วยเตี๋ยว ส้มตำ
ก๋วยเตี๋ยวส้มตำเออ
มาเลยจ้า
เปิดซุมื้อ
เปิดทุกวันยกเว้นวันหยุด
เออ เปิดจักโมงอันนี้
เปิดเที่ยง
คือเปิดสวยเด้
คันมื้อใดหยุดแสดงว่าบ่เปิด
เออคันมาบ่เห็นก็แสดงว่าปิด
มื้อใด แสดงว่าปิด
เออ ว่าดี
จบข่าว
ขายดีบ่บัดนี้
เรื่อยๆ
เรื่อยๆ แซ่บบ่บัดนี้
คันมีผู้ซื้อก็ได้ขาย
แซ่บบ่
แล้วแต่ผู้มัก
เออแต่บ่มัก
อืม
แซ่บอยู่
แซ่บบ่เจ้าว่า
แซ่บอยู่แต่ว่า แต่ว่าเส้นแข็งคือลวดนี่
เส้นแข็ง
แซ่บอยู่แต่ว่าบ่ค่อยมักหน้าพ่อค้าปานใด <laughs> ไปมันๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปสิมาอีกบ่เจ้าวะมากิน
คิดเบิ่งก่อน
ไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ